กาชาดสากลแจงกัมพูชาบอกเฉลยทหารทั้ง 18 นายอยู่ดีมีความสุขแต่ชาวกัมพูชาไม่เชื่อบอกเป็นไปได้ยังไงเขาจับทหารเราไว้ตั้ง 40 กว่าวันโดยไม่ทรมานทหารเราเลย ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากทางกองทัพของกัมพูชานะครับได้ออกมาแถลงการนะฮะหลังจากที่ทางกาชาดสากลนะครับได้ออกมาตรวจเยี่ยมเฉลยทหารทั้ง 18 นายที่ถูกทางฝั่งไทยของเราจับกุมทหารกัมพูชาเหล่านี้เอาไว้โดยผ่านมาถึง 45 วันครับพวกเขายังมีความสุขอยู่สบายและก็ไม่ต้องไปอยู่ในป่าไปนอนให้ยุงกัดเหมือนที่อยู่ในกัมพูชาโดยทางกองทัพของกัมพูชานะครับได้แจ้งว่าวันนี้เป็นวันที่ 45 แล้วที่วีรบุรุษของทหารกัมพูชาทั้ง 18 คนถูกทหารของทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยจับตัวเอาไว้เป็นตัวประกันโดยทางฝั่งไทยยืนยันว่าจะปล่อยตัวให้เร็วที่สุดและจะกลับคืนสู่กัมพูชาอย่างปลอดภัยตามกฎหมายระหว่างประเทศและมนุษยธรรมโปรดทราบว่ารัฐบาลของกัมพูชานั้นทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่อจะแก้ไขเรื่องราวนี้โดยขอให้ฝั่งไทยเนี่ยปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายโดยเร็วที่สุดโดยรัฐบาลของกัมพูชาและกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยได้ผลักดันเรื่องนี้โดยไม่ได้นิ่งนอนใจและตลอดระยะเวลา 45 วันที่ผ่านมาทหารทั้ง 18 นายที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทหารไทยที่กัมพูชาเรียกร้องให้ปล่อยตัวมาโดยตลอดนั้นขอยืนยันกับครอบครัวของทางทหารว่าทหารเหล่านี้ปลอดภัยเป็นอย่างดีอยู่ภายใต้การควบคุมตามหลักมนุษยธรรมและยังคงมองข้ามไม่ได้ว่ารัฐบาลของกัมพูชานั้นทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยจริงๆเพื่อที่จะขับเคลื่อนกลไกต่างๆเพื่อให้ไทยปล่อยตัวทหารทั้ง 18 นายออกมาสู่อ้อมอกของกัมพูชานะครับโดยทางฝั่งไทยนั้นยังให้เหตุผลว่าหวั่นว่าทหารเหล่านี้จะกลับไปติดอาวุธและกลับมาทำร้ายทหารไทยโดยรายงานนี้ครับถูกรายงานเอาไว้เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยทางกองทัพบกของกัมพูชานะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางกาชาดสากลครับได้ตรวจเยี่ยมทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับและก็ยืนยันว่าทางฝั่งไทยของเรานั้นดูแลทหารเหล่านี้เป็นอย่างดีไม่มีการทำร้ายไม่มีการรีดข้อมูลไม่มีการกระทำการใดๆที่เป็นการกระทบต่อจิตใจและร่างกายของทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายและเป็นไปตามหลักเกณฑ์สากลและหลักมนุษยธรรมแต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับชาวกัมพูชาเขาก็ไม่เชื่อครับว่าไทยเนี่ยจับทหารกัมพูชาไว้ตั้ง 45 วันเนี่ยจะไม่ทำร้ายทหารกัมพูชาเลยเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อทหารเสียมเนี่ยมันคือทหารโจรทหารเสียมเนี่ยมันยิงลูกปืนมั่วไปหมดมันลมแก๊สพิษใส่ทหารของเราที่ชายแดนทุกอย่างที่ทหารไทยทำเนี่ยมันสกปร กสกระปรกในสายตาชาวกัมพูชานะครับซึ่งเอาจริงๆครับทหารไทยของเราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยครับไม่ได้ยิงกระสุนมั่วไปตกใส่บ้านชาวบ้านไม่ได้ทำลายวัดทำลายโรงเรียนอย่างที่พวกเขาได้กล่าวอ้างสิ่งที่ทหารไทยของเราทำก็คือการทำลายคลังอาวุธของทหารกัมพูชาเท่านั้นในช่วงที่มีการประทะกันนะครับและในพื้นที่เหล่านั้นก็ไม่ได้มีพลเรือนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในวัดหรือในโรงเรียนแต่มันมีคลังอาวุธของทหารกัมพูชาอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนเรื่องของแก๊สพิษควันพิษก็มั่วสุดๆไปเลยครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือหมอกที่อยู่ในป่าส่วนที่ทหารไทยเราใช้โจมตีทหารกัมพูชาในช่วงการประทะนั้นเป็นเพียงแค่ระเบิดควันเท่านั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างดีกว่าครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ทางการของกัมพูชาโดยกองทัพกัมพูชาเนี่ยนะฮะได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยครับว่าทหารของพวกเขานั้นปลอดภัยดีโดยการรายงานจากองค์กรอย่างกาชาดสากลนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าพวกเขาจับเราไว้มันจะเป็นไปได้ยังไงที่พวกเขาจะไม่ทรมานทหารของพวกเราเลยถ้ามันเป็นความจริงพวกคนไทยมันก็ดีเกินไปแล้วหลังจากนั้นก็มีคนไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะโดยบอกว่าโอ้ปัญญาเนาะปัญญา คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันไม่รู้หรอกว่าอีกนานแค่ไหนแต่ฉันคิดถึงทหารเหล่านี้เหลือเกินหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่านับถอยหลังได้เลยอีกไม่นานกองทัพของเราจะประสานให้ไทยเนี่ยส่งทหารกลับสู่อ้อมอกของเราแน่นอนอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะบอกว่าฉันว่าอย่างน้อยก็น่าจะปีนึงนู่นละกว่าพวกเขาจะปล่อยทหารของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันขออนุญาตสอบถามอะไรสักหน่อยนะว่าทหารของเราที่ยังอยู่ที่ฝั่งไทยน่ะเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอาจจะยังไม่มีการเปิดเผยนะมันน่าจะเป็นความลับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่ประเทศไทยจะดูแลทหารพวกนี้เป็นอย่างดีฉันจะจำเอาไว้ในใจไปจนวันตายว่าคนไทยน่ะลุกล้ำดินแดนของเราแล้วก็ทำร้ายทหารของเราขอให้ทหารทั้ง18คนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและกลับคืนมาสู่ประเทศเราด้วยเถิดหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่ากองทัพของไทยน่ะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นลูกผู้ชายพอและขอรับรองว่าทหารกัมพูชาทั้ง18นายกินอิ่มนอนหลับปลอดภัยดีแต่มีทหารกัมพูชาบางคนที่ถูกไทยส่งตัวกลับไปแล้วก็ไม่มีจิตใจบริสุทธิ์ต่อคนไทยอันนี้แหละที่คนไทยจะไม่ลืมคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านอกจากวิธีการขอให้ไทยส่งตัวกลับแล้วเรามีวิธีอื่นที่จะไปเอาทหารของเรากลับมาไหมใครรู้ช่วยตอบฉันทีเถิดนะเจ้านายคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ยอมปล่อยตัวทหารเราสักที คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอบคุณสันติภาพแค่นี้เลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันนับวันรอเลยละท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันหวังว่าทหารของเราทุกคนจะปลอดภัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะและขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศของเราเนี่ยช่วยนำตัวพวกเขากลับมาด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถามแล้วก็คุยกันโธ่มันเป็นแค่แผนโปรโมทของพวกคนไทยเท่านั้นแหละทหารเขมรของเราน่ะโดนทรมานอยู่ทุกวันคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่าเชลยเขมรจะถูกส่งตัวกลับเมื่อสิ้นสุดการสู้รบเท่านั้นถ้าหากยังมีความตึงเครียดอยู่ก็จะไม่มีการปล่อยตัวต่อให้คุณไปร้อง UN ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าได้โปรดเถอะช่วยฮีโร่ทั้ง18คนกลับมาด้วยเถอะคอมเมนต์ต่อไปเป็นคนไทยของเราอีกหนึ่งคนนะครับไปคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่าอยู่ที่ไทยปลอดภัยกว่ากลับไปเขมรก็ต้องไปรับใช้ฮุนเซนหรืออาจจะหนักที่สุดเขาอาจจะถูกทำโทษโดยการถูกจับขังก็ได้เพราะบอกเลยว่าความลับของทหารเขมรน่ะถูกปล่อยออกมาลั่วไหลหมดแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันอยากจะฝากถึงประเทศไทยนะช่วยปล่อยวีรบุรุษของกัมพูชาของเรากลับมาที คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ากรุณาเปิดประตูชายแดนเพื่อให้ทหารเสียมปล่อยทหารเรากลับมาสิ่งนี้มันเป็นเหมือนหนามยอกอกฉันเลยฉันเชื่อว่ามันยังไม่สายนะถ้าเราจะเปิดประตูชายแดนและกลับมาเป็นเหมือนเดิมตอนนี้ญี่ปุ่นนะเขาขอร้องให้ประเทศไทยนะเปิดประตูชายแดนแล้วละและฉันก็อยากให้ทหารเขมรทั้ง18นายนะถูกจับส่งมาที่ชายแดนของเราและหวังว่าพวกเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าญี่ปุ่นขอให้เปิดประตูชายแดนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่เสียมน่ะดูเหมือนว่าจะไม่พอใจญี่ปุ่นเอามากมาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการจับกุมตัวแบบนี้มันไม่ผิดกฎหมายเหรอทำไมคนไทยทำได้ล่ะทำไมพวกเสียมถึงไม่ปล่อยทหารเราล่ะฉันโพสต์เนี่ยฉันอยากจะรู้จริงๆว่าอะไรอยู่เบื้องหลังในการจับกุมทหารเหล่านี้มีวิธีไหนไหมที่กระทรวงของเราน่ะจะสามารถเร่งวันเร่งคืนเพื่อให้ทหารของเรากลับมาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมพวกเขายังจับทหารของเราเอาไว้สาธุสาธุขอให้คุณพระคุ้มครองทหารทั้ง18นายด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าตราบใดที่เสียมยังไม่ปล่อยฮีโร่ของเราขอร้องละอย่าเปิดพรมแดนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยได้โปรดปล่อยทหารของเรากลับมาด้วยเถอะทหารของเราทั้ง18คนคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถึงตอนนี้ก็46วันแล้วฉันไม่กล้าบอกหรอกนะว่าทหารของเรายังปลอดภัยถึงแม้ว่ากองทัพของเราจะยืนยันก็ตามคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อไรพวกเสียมจะปล่อยทหารเหล่านี้กลับมาสู่อ้อมอกของพ่อของแม่สักทีรู้ไหมคนที่บ้านรอทุกวันร้องไห้ทุกวันเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกเขาด้วยเถอะและขอให้พวกเขาได้กลับบ้านโดยเร็ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าขอร้องละอย่าเปิดประตูชายแดนนะอย่าทำตามที่ญี่ปุ่นบอกจนกว่าเขาจะปล่อยทหารของเราทั้ง18 คนคือแอดไม่เข้าใจนะฮะสงสัยชาวกัมพูชานี่จะมีตรรกะอะไรแปลกๆผิดพลาดไปนะโดยคิดว่าไทยของเรานี่อยากจะเปิดชายแดนเพื่อที่จะค้าขายกับกัมพูชามากๆเลยนะครับคือดูเหมือนว่าเขาจะเชื่อคำพูดของฮุนเซนนะฮะจริงๆแล้วไทยของเรานี่ต่อต้านมากๆนะฮะไม่อยากให้เปิดชายแดนนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่ฉันเชื่อว่าเขาไม่มีความสุขหรอกการอยู่แบบเฉลยมันจะมีความสุขได้ยังไงยังไงทหารไทยก็ต้องทรมานทหารของเราแต่พวกที่ไปดูนะมันไม่เห็นต่างหากเล่านี่ต้องรออีกกี่วันกว่าทหารของเราจะได้กลับมาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า มันจะต้องยาวนานอีกนานแค่ไหนอีกกี่อาทิตย์อีกกี่เดือนอีกกี่ปีกว่าทหารเหล่านี้จะได้กลับมาสู่ครอบครัว คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะนี่มันก็หลายวันแล้วนะฉันเป็นห่วงจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทำไมพวกเสียมันยังทำแบบนี้อยู่วะยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธยิ่งโกรธยิ่งโมโหพวกเสียมเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าการที่จะเปิดหรือไม่เปิดด่านมันไม่สำคัญหรอกที่สำคัญที่สุดก็คือทหารทั้ง18นายที่ยังคงอยู่ที่ประเทศไทยนะจะต้องถูกส่งตัวกลับมาและจะต้องไม่มีการต่อรองใดๆในเรื่องการเปิดชายแดนคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า นับวันไปก็เท่านั้นแหละพวกคนไทยไม่ยอมปล่อยตัวคนพวกนี้หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจำไว้นะเสียมจำไว้ว่าครั้งนี้กูเสียใจมากและจะไม่มีวันให้อภัยพวกคนไทยเลยคนไทยที่มันทำให้ฉันเจ็บปวดหัวใจ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าได้ข่าวว่าครั้งนี้เนี่ยเขาอนุญาตให้ทหารกัมพูชาเขียนจดหมายมาถึงญาติพี่น้องของพวกเขาด้วยและเขาบอกว่าทหารไทยน่ะไม่ได้อ่านจดหมายเหล่านี้เลยคือทหารไทยของเราเนี่ยนะครับอนุญาตให้เฉลยเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสได้เขียนจดหมายมาถึงครอบครัวที่อยู่ในกัมพูชาโดยฝากผ่านทางกาชาดสากลนะครับไปส่งมอบให้กับทางฝั่งของกัมพูชาเพื่อที่กระจายไปถึงครอบครัวนะฮะแต่แอดเชื่อว่าจดหมายเหล่านี้นะครับทหารไทยไม่ได้อ่านหรอกครับแต่ฝั่งกัมพูชานี่อ่านละเอียดแน่นอนนะฮะและถ้ามีข้อความใดนะครับที่หลุดลอดเล็ดไปแม้แต่นิดเดียวว่าฝั่งไทยดีกว่าฝั่งกัมพูชาอะไรอย่างนี้นะฮะครอบครัวของทหารเหล่านี้คงไม่รอดนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันสงสารครอบครัวของพวกเขาจังเลยพวกเขาน่ะตั้งตารอแต่ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นคนไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่า2คนที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้รู้ไหมเขมรทำร้ายไทยมากแค่ไหนไทยส่งตัวกลับไปดีๆแต่พวกเขากลับสร้างข้อมูลเท็จแล้วก็หลอกลวงคนในประเทศของตัวเองว่าไทยทำร้ายคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าระวังนะถ้าทหารพวกนี้กลับมานะมันอาจจะเป็นไส้ศึกก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเสียมอยากเปิดชายแดนแล้วก็ปล่อยตัวทหารของเราทั้ง18นายมาสิพวกโจรเสียมน่ะมันคิดว่าตัวเองดีมากเกินไปเลยพยายามเรียกร้องอะไรต่างๆจากเราเสียมอยากให้เปิดชายแดนไม่ใช่เหรอถ้าอยากเปิดชายแดนให้ประชาชนค้าขายแล้วก็ปล่อยตัวทหารของเราสิ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจผิดจริงๆนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเสียมจับทหารของเราทั้ง18คนเอาไว้โดยไม่ยอมปล่อยตัวเลยแต่ต้องการจะเจรจาเพื่อเปิดชายแดนต้องการให้เราปลดล็อกประตูญี่ปุ่นก็ช่วยเรากดดันไทยแต่ดูเหมือนว่าหลังจากการยิงกันแล้วพวกเขาน่ะจะไม่อยากล็อกดาวน์ตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเฮ้ยมันแย่มากๆเลยไอ้พวกเสียมเนี่ยมันคือฆาตกร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันคงจะเป็นเพราะเสียมนั่นแหละที่กักตัวทหารของเราเอาไว้ขนาดที่ชายแดนมันยังใช้แก๊สพิษเลยและเนี่ยมันก็คงจะใช้แก๊สพิษลมทหารของเราให้พวกเขาเคลิบเคลิ้มแล้วก็อยู่ในคำสั่งของไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า45 46 47ไม่รู้จะนับวันเพื่ออะไรพวกเสียมน่ะมันเล่นเกมกับเราโดยไม่ยอมปล่อยทหารเราแต่อยากเปิดชายแดนเพื่อที่จะให้รถเข้าออกได้ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าจะเปิดประตูชายแดนเพื่ออะไรทหารเขมรของเราน่ะไม่ใช่ของเล่นนะพวกเขายืนยันว่าทหารของเรายังแข็งแรงแต่ฉันเชื่อว่ามันไม่ใช่ความจริงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคำถามสุดยอดฮิตในหัวใจของฉันตอนนี้ก็คืออย่างน้อยพวกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ถ้าหากพวกเขาสุขภาพแข็งแรงก็จะเป็นข่าวดีเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมเนี่ยชอบดูถูกเราว่าเป็นขอทานบอกว่าพวกเราเป็นพวกสันหลังยาวพวกเสียมต่างหากเราที่เป็นแบบนี้พวกเสียมน่ะดูถูกคนเขมรของเราว่าเป็นพวกขี้เรื้อนพวกไม่เจียมตัวเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างเงียบเชียบจริงๆกับข่าวการช่วยเหลือทหารเขมรดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยเราง่ายๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันสงสารทหารพวกนี้จังฉันอยากให้เขากลับมาสู่ครอบครัวโดยเร็วไม่รู้ว่าจะเมื่อไรฉันอยากช่วยพวกเขาให้ได้แต่ดูเหมือนว่าฉันจะทำไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปเป็นคนไทยของเรานะฮะบอกว่าทหารเหล่านี้เขาไม่ได้อยากกลับหรอกนะเขากลัวตระกูลฮุนเขาเห็นข่าวแล้วว่านักข่าวของกัมพูชาน่ะถูกสั่งเก็บเพราะเปิดเผยความจริงและเนี่ยก็คืออันตรายมากๆทหารเหล่านี้ไม่ได้อยากกลับไปในกัมพูชา อีกคนหนึ่งที่เป็นชาวไทยของเรานะครับไปตอบกลับเอาไว้นะฮะโดยบอกว่าถามว่าทหารทั้ง18คนเขาอยากกลับไปเขมรไหมอยากจะบอกเลยว่าคนกัมพูชาน่ะโดนฮุนเซนหลอกมาโดยตลอดหลอกให้มารบกับไทยถามว่าฮุนเซนน่ะห่วงทหารเหล่านี้ไหมไม่เลยเขาห่วงแต่ BHQ เท่านั้นทหารที่สนามรบจะตายเท่าไหร่ก็ช่างมันแต่ขอให้ทหาร BHQ ปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องของลูกเมียทหารกัมพูชาน่ะพยายามตามหาทหารที่หายตัวไปแต่กลับไม่ได้คำตอบคอมเมนต์หนึ่งนะฮะคนไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าประเทศไทยเปลี่ยนนายกเนปาลเปลี่ยนนายกกัมพูชาจะเปลี่ยนนายกเมื่อไหร่ละจ๊ะ หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยเปลี่ยนนายกเพราะนายกของไทยน่ะเป็นคนไม่ดีไงล่ะที่พวกเราไม่เปลี่ยนเพราะนายกของเราเป็นคนดี ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะก็ขอให้กัมพูชามีนายกดีๆแบบนี้ต่อไปอย่างยาวนานนะครับให้สืบทอดตระกูลลูกหลานต่อไปเรื่อยๆนะฮะหลังจากฮุนเซนฮุนมาเน็ตก็ขอให้มีลูกของฮุนมาเน็ตหลานของฮุนมาเน็ตเหลนของฮุนมาเน็ตอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับกัมพูชาเนี่ยจะได้พัฒนาเจริญก้าวหน้านะฮะโดยฮุนมาเน็ตเนี่ยบอกว่าปี 2050 กัมพูชาจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยและแอดก็เห็นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับว่ากัมพูชาจะต้องเป็นประเทศที่ร่ำรวยโดยกับดักหนี้ของจีนแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันโดยมีความคิดเห็นของชาวกัมพูชานี่เป็นหลายร้อยคอมเมนต์เลยแหละครับแต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันแหละครับว่ากัมพูชานั้นได้รับข่าวบิดเบือนนะครับทหารของพวกเขาเนี่ยที่อยู่ฝั่งไทยเนี่ยสุขสบายดีนะฮะแต่ว่าผู้นำของเขาก็กรอกหูเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันจนชาวกัมพูชาเชื่อว่าข้อมูลเท็จเหล่านี้คือข้อมูลจริงนั่นเองคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ